สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะคะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวคราวของดาราหนุ่มคนนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปประมาณ 3 เดือนค่ะ ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งภาพที่ดีต่อใจแฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2565 แฟนเพจ Facebook เติ้งหลุน Family ได้โพสต์ภาพของพระเอกซุปตาร์แดนมังกรอย่างเติ้งหลุน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า 220926 เติ้งหลุน in เป่ยจิง วันนี้มีคนพบเติ้งพร้อมกับทีมงาน รวมถึงเพื่อนๆ ณ ยูนิเวอร์เซลปักกิ่งค่ะ เห็นเติ้งสบายดีก็สุขใจแล้วนะคะ โดยภาพดังกล่าวนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าพระเอกดังกำลังมีความสุขอยู่กับเพื่อนๆที่สวนสนุก หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นนะคะ ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะ อาทิ ดีต่อใจ แค่เห็นใช้ชีวิตแบบมีความสุขฉันก็ดีใจแล้ว คิดถึงที่สุด คิดถึงมาก ยังรอบอสกลับมาเสมอค่ะ สำหรับเติ้งหลุนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานออกมาว่า พระเอกซุปตาร์เมืองจีนอย่างเติ้งหลุนได้ถูกตั้งข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีค่ะ และเขานั้นต้องเสียค่าปรับจำนวนกว่า 106 ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 557 ล้านบาทค่ะ หลังจากที่มีข่าวประเด็นร้อนแพร่ออกไปนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ร่วม 3 เดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่มีการปรากฏตัวออกสื่อของเขานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เติ้งหลุนนะคะ ก็ขอให้กลับมามีผลงานให้แฟนๆได้รับชมกันต่อไปค่ะ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.